086อะไรนะไม่ดอกสามตัวอะไรนะ
068
เฮ้ยไม่ใช่6ตัวนะ
819 068
819รางวัลใกล้เคียงได้ไหมคะ อุ้ย068
ในนี้ดู
อุ้ย86เต็มเลย87เต็มเลย นี่8
68 86
สวัสดี 11,000 ท่านค่ะแม่
418
เอาสิ ด่ากูเข้าไป ด่าเยอะๆชอบ
012รางวัลที่2
ลุงวีถูกเปล่า
867 865 867 865รางวัลที่2ครั้งที่4
68
มีมาจ้าเลยอ่านแล้ว
790 959 790
ตาละ
เดี๋ยวเรากลับไปบ้านเย็นขอแป๊บนึง
005 357
ลอตเตอรี่ที่จำไม่ได้8 3 6
รางวัลที่3ครั้งที่1 138 033 138 033
กูเข้าได้ไง
มองลองค่ะ
717 892 717 892
อันนี้คือ
รางวัลที่3ครั้ง
ลุ้นกันสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ
วิดค่ะคุณแม่
วิดค่ะซื้อ086
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
216 702รางวัลที่3
ซื้อ86เยอะมาก อุ้ยซื้อ086เฉียบเมื่อไหร่นะ819ใช่ป่ะ
รางวัลที่3
819 0
ไม่ต้องตรวจแล้วค่อยตรวจ ถูกใต้ดินแล้วพอแล้ว
นู่กับนู่ก็ไม่นู่กิน ไม่
เอาพูดไม่ถูก
ลิ้นลู่อะไรได้ เก็บก่อนเก็บก่อนถูกใต้ดินแล้ว เดี๋ยวค่อยตรวจ
รางวัลที่3ครั้งที่8 092
ดู
090 092
10,000จะช็อกเลยแม่เอา086หรือ068สวัสดีค่ะแม่ สวัสดี 12,000 คนค่ะ
777 805
โอ้
รางวัลที่3ครั้งที่4
เดี๋ยวค่อยตรวจเดี๋ยวค่อยตรวจ เดี๋ยวค่อยตรวจเดี๋ยวค่อยตรวจ เฮฮัตชา บอกแล้วเน้นตั้งแต่เช้าแล้วบอกว่าแปด บ้องบ้องสึ่งกะละมังสักผ้า ชอบฟอร์มจริงๆพอจ๋า ฮัลโหล นะโม มัน แม่ให้อะไรฉันให้8จ้ะเธอฉันให้8 81 86 88เม็ดเดียว87ออก8668โดนรางวัลที่1กันบ้างไหมไม่โดนหรอกถูกยากฉันซื้อ86 68เยอะแยะมากมายแกะกองเลยยังไม่โดนเลย นะคะ Hello I happy มากเลย เลข68จ้า ฮะ โอ้ยไม่ได้หรอก ดีว่าซื้อไว้นานแล้ว
หลานบอกโอ้ยได้แล้ว986เขียนอย่างดีเลยค่ะเนี่ยขอบคุณ
ได้ไหมได้ไหมมนุษย์ได้ไหม
น้อง ทำไมทำอย่างนี้ ที่วันนั้นที่ไปกับเจ๊เบียร์แม่เอารถเนี้ยไปซื้อเนื้อแล้วนนท์บอกว่าได้ติดเลยนะ863เนี่ย
อ๋อ
หัวลุก แล้วหลานสาวบอกว่าแม่วันนี้เจ๊เบียร์ให้986
ดีใจด้วยค่ะแม่ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะแม่ เนี่ยดูในกลุ่มเลยอ่ะในกลุ่มเป็นไงบ้างอ่ะ กรี๊ดสนั่นเลยอ่ะ ได้เท่าไหร่กันบ้างอ่ะดีใจด้วยนะทำได้แค่นี้ทำเต็มที่ค่ะแม่ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ฟังเรียมาเลยอ่ะ ถูกหวยส่งท้ายปีค่ะแม่วันนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่ ขอบคุณมากค่ะแม่ขอบคุณค่ะ โอ้ดีใจ ในครึ่งเดียวก็ยังดีดีกว่าไม่ได้เลย81 86 88และ87บอกแล้ว8ชอบมากชอบ8ตื้นตันตื้นตันอ่ะตั้งใจไว้มากเลยอ่ะว่า สิ้นปีจะต้องปัง นะคะ ถูกป่ะ ถูกไหม ถูกทั้งทีมแม่ โลดโลด โดนไหม อะไร